เรือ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 
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นวุ้นเย็นนี่เลยแม่ปุ๋ยเอาวุ้นเย็นนะคะ ใส่ในแม่พิมพ์โมจิหยดน้ำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเย็นเหมือนกันนะคะ วุ้นเย็นรูป ปลาที่อยู่ใต้น้ำนะคะ ปลาอยู่ใต้ทะเลนี่เลย
ขยำขยำ
อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเย็น นี่ อันนี้สีชมพูนะคะ อันนี้เป็นปลารูปปลาต่างๆนะคะ นี่เพราะเขาชอบบีบวุ้นเย็น
ขยำ งาก็ยำ
ค่ะ เอาย้ำอันนี้สีอะไรคะ
สีแดง แล้วก็ไม่หาย
สีชมพูหนูยิ้มค่ะหนูยิ้มสีอะไร
ป๊อป
หนูสีอะไรอีก
เย่ลู
สี yellow หนูยิ้มล่ะ
เขียว
เขียว
ไม่หายอีกแล้ว
ไปหาสีเขียว
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไม่หายหีว่าปู่ ชูชูชู ปลาว่ายน้ำ ลำ จะเป็นทุ่มๆแบบนี้
ค่ะ อันนี้ให้เขาได้ฝึกกล้ามเนื้อมือเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่เขา จะเริ่มหัดจับดินสอแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องให้เขาได้กล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนะคะ
ไปอยู่ในท้องทะเลแล้วปลา
เราไปดูปลาหนูยิ้มบ้างปลาหนูยิ้มว่ายในท้องทะเลสีอะไรคะ
เห็นว่าผม
สีหลากสี
ให้หนูแย้มว่ายน้ำ ให้หนูแย้มบ้างให้หนูแย้มบ้าง
ค่ะหนูแย้มว่ายน้ำไหนคะ
ว่ายน้ำสีเหลือง
นี่ก็คือเป็นกิจกรรมที่หนูยิ้มหนูแย้มเขาชอบเล่นแล้วก็ทำ แม่ปุ๋ยก็ทำให้เขาเล่นบ่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ
เดี๋ยวก็จะวางมือเลยแย้ม
ง่ายๆ ปลา
ขยับปูนะ ขยำปูนะหัวปูทะเล
อันนี้ปลา
ขยำปูนะ
อะไรคะ ปลาวาฬ
มันเป็นที่ขยำปูนา ขยำปูนา เรือ เรือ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  เรือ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  ยำ ไม่กลายเป็นสีอะไรหนูยิ้มเบงกายสีส้มสีแน่เลย อาทาบว่า ปุ่น ปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่นปุ่น มันกินไม่ได้
ใช่ค่ะ เล่นได้เฉยๆ ตอนนี้ก็เริ่มเล่นขายของนะคะ ขายวุ้นเย็นใช้ช้อน แล้วก็ใช้ที่ตัก อันนี้ก็จะเป็น ตักตวง ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตำบ้างแล้ว เมื่อกี้ใช้ ช้อนตักตวงใส่ถ้วย หนูแย้มขายส้มตำเหรอคะ จานเท่าไหร่คะ
แล้วหนูก็ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมด้วย
แล้วก็ใส่กระเทียม ไข่พริกไข่พริก
ค่ะ
พริก
ใส่พริก ใส่อะไรอีกคะ
ใส่พริกไหม
ใส่ค่ะ ใส่5เม็ดค่ะ เป็นสีอะไรคะ
สีดำหนูยิ้มไม่สีเหลือง
นี่เป็นสีแดง หนูยิ้มใส่พริก5เม็ดนะของคุณแม่ เติมพริกไปอีก
สีแดง สีพริก5 เม็ด พริกด้วย เอามาไม่เอาไปใหญ่พริกด้วย แม่อยากไข่ปู
ใส่เลยค่ะ ยิบปูใส่เลย
คุณตาบอก
ค่ะ คุณตาบอกใส่ปูด้วย
ปูนี่ปูปูแค่
ค่ะ
ปูเยอะมาก ปู อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ